สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นอนุบาลนะคะ อนุบาลหนึ่ง วันนี้เราจะเรียนกันนะคะในธรรมชาติรอบตัวเด็กนะคะ ให้เด็กๆเตรียมหนังสือเรียนขึ้นมาเลย วันนี้นะคะเด็กๆก็จะได้เรียนกันในเรื่องของรู้จักสัตว์นะคะ อ่า สัตว์ก็จะมีอยู่ อ่า สัตว์ก็จะแบ่งเป็นสิ่งมีชีวิตแบ่งตามประเภทที่อยู่อาศัยได้แก่สัตว์บกและสัตว์น้ำนะคะสัตว์บกอาศัยอยู่บนบกเช่น แมว สุนัข นกกระต่าย สัตว์น้ำก็จะเป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่ในน้ำ เช่น ปลา ปู กุ้งนะคะ เราควรดูแลและเมตตาสัตว์ไม่รังแกสัตว์นะคะ ในรูปภาพเขาบอกว่าสนทนาจากภาพและขีดทับ ภาพที่ภาพสัตว์ที่เด็กรู้จักหรือว่าเคยพบเห็นนะคะ อ่าถ้าเคยพบเห็นหรือรู้จักลองเล่าให้ผู้ปกครองฟังสิคะว่าเด็กๆรู้จักสัตว์อันไหนบ้าง ถ้าเด็กๆรู้จักเด็กๆก็เช็คถูกทับภาพเลยนะคะ อย่างภาพแมว cat เช็คลงไปเลย ถ้าเด็กๆรู้จัก สุนัข dog เช็คถูกลงไป bird นก เช็คถูกลงไปเลย rabbit กระต่าย เด็กๆก็เช็คถูกลงไป อ่าภาพสัตว์น้ำล่ะคะ รู้จักกันไหมเอ่ย อืม เด็กๆน่าจะรู้จักกันทุกๆคนแล้วนะคะ อ้าวก็จะมีปูปลา แล้วก็กุ้งใช่ไหมคะอ่าเด็กๆเคยรับประทานกันหมดเลยใช่ไหมคะ อ่าเด็กๆก็ขีดทับลงไปเลย ถ้ารู้จักก็ขีดทับเลย หรือถ้าคนไหนยังไม่รู้จักสัตว์ชนิดไหนก็ไม่ต้องขีดทับนะคะ ลองถามผู้ปกครองดูว่าสัตว์ชนิดนี้ชื่อว่าอะไรนะคะ อ่าเด็กๆลองไปฝึกทำกันเลยค่ะ ว่า เตรียมหนังสือเรียนพัฒนาคณิตศาสตร์ขึ้นมาเลยนะคะ สำหรับวันนี้ เด็กๆก็จะได้เรียนกันนะคะในหน้าที่ ยี่สิบสาม เราจะเรียนกันเลขเจ็ดค่ะ เขียนตามตัวเลขนะคะลูก ตามรอยปะเลย ก่อนอื่นเรามานับจำนวนก่อนนะคะแฮมเบอร์เกอร์มีทั้งหมดกี่ชิ้นคะ พร้อมกันนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดอ่ามีอยู่เจ็ดชิ้นนะคะ เมื่อครบแล้วเด็กๆเขียนเลขเจ็ดลงไป ตามรอยปะอ่า เด็กๆค่อยๆคัดนะคะ คัดช้าๆให้สวยงามครบทุกตัวเลย เมื่อเด็กๆคัดเสร็จแล้วเด็กๆก็อย่าลืมระบายสีด้วยนะคะ ลองไปฝึกทำกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นเตรียมอนุบาลและเด็กๆชั้นอนุบาลหนึ่งนะคะ สำหรับใบงานกิจกรรมศิลปะของเราวันนี้ให้เด็กๆเตรียมใบงานนะคะที่เป็นรูปภาพปลาหมึกขึ้นมา เราจะวาดรูปภาพสัตว์น้ำนะคะ ก็คือปลาหมึกนั่นเองปลาหมึกเป็นสัตว์น้ำนะคะเด็กๆก็วาดตามรอยเส้นปะเลยนะคะ วาดเลยเสร็จแล้วก็ระบายสีรูปภาพปลาหมึกให้สวยงามตามจินตนาการเลยค่ะ สำหรับใบงานวันนี้ไม่ยากเลยนะคะคุณครูทำเป็นตัวอย่างให้เด็กๆดูแล้วค่ะ ต่อไปเด็กๆลองฝึกทำเองเลยนะคะเมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วเด็กๆก็ส่งรูปภาพนะคะมาให้คุณครูดูด้วยนะ ค่ะสำหรับวันนี้คุณครูขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ